ลักษณะของมัน คล้ายชายชาวละติน รูปร่างกำยำบึกบึน มีพละกำลังเหนือมนุษย์ มันขึ้นมาจากน้ำ อีกทั้งยังมีความสามารถในการเหาะเหินเดินอากาศได้ ด้วยปีกอันจิ๋วที่ติดอยู่ที่เท้าทั้งสองข้าง ปีกจิ๋วน่ารักอ่ะ อย่างที่ข้าได้รายงาน ไม่มีภาพทางอากาศอะไรเลย เรดาร์ใต้น้ำก็ตรวจไม่เจออะไรเหมือนกัน
แปลว่าเขาดำน้ำไประยะทางกว่าร้อยกิโลมางั้นเหรอ
บางทีเขาอาจจะใช้เทคโนโลยีอะไรบางอย่างแอบลอบเข้าเมืองมาได้ก็ได้ นั่นเป็นไปไม่ได้ เพราะสิ่งที่เขาพกมามีอย่างเดียว คือบ้องข้าวหลาม เออข้าหมายถึงเขาใส่กางเกงในมาตัวเดียว
บังอาจมากที่แต่งตัวเช่นนั้นต่อหน้าพระพักตร์ราชินี
ไม่เป็นไรข้าให้อภัย
องค์ราชินี โปรดทรงเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้พวกกระหม่อมฟังได้หรือไม่
ได้ เรื่องมันมีอยู่ว่า เมื่อเย็นวานก่อน ขณะที่ข้ากำลังบรรเลงเพลงผ่านรูทวารหลังของข้าอยู่นั้น จู่ๆ สวัสดี องค์ราชินี
ว้ายตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ทีหลังทานผักบ้างนะ ครี่มันแข็ง ขึ้นมายาก และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมด
เขาพูดอะไรอ่ะ
โอ้ย ก็ถ้าเจ้าอมจานไว้ในปากเนี่ย เจ้าคิดว่าจะพูดอะไรกับใครรู้เรื่องไหมล่ะ
แล้วทำไมเขาต้องทำอย่างนั้นนะ
เรื่องนี้ข้าตอบได้ เพราะท่านหัวหน้าเผ่าวารี เป็นคนรักความเป็นส่วนตัว เวลาไปทานอาหารนอกบ้านจะได้ใช้จานที่คาบไว้เลยไม่ต้องใช้ของร้าน
ไม่ต้องใช้ช้อนกับส้อมหรือไง
ก็ถ้าจานมันติดกับปากอยู่แล้ว ช้อนกับส้อมก็คงไม่จำเป็นมั้ง น่าจะกระเดือกลงคอได้เลย
ไม่ว่าเหมือนพ่อบอกว่าไม่ใช่ ก็คงต้องโทษเผ่าวารีแหละ ที่ปล่อยผ่านศัตรูให้มันถึงทวารหลังองค์ราชินีได้ ถ้าเป็นเผ่าจาบารีอย่างข้า ป่านนี้ไอ้ครี่ปลาได้กลายเป็นครี่ปลาไปแล้ว
อย่ามาปากดีให้มากนะ ไอ้พวกจาระบี
เป็นเฮียอะไรชูรี นั่นลูกกู มาถึงขั้นนี้แล้ว เราจะป้องกันอย่างไรดี งั้นเราคงต้องให้องค์ราชินีเลิกครี่ไปสักพัก
พูดบ้าๆอีโลนซ่า
แบบนั้นทั้งวังได้ฉาบทองกันหมดแน่ เฮ้อ
ทุกคนฟัง ตอนที่ข้ายังเด็กๆ บ้านที่ข้าอาศัยอยู่ มันติดกับป่าละเมาะ ในทุกๆวันที่ข้ากำลังปลดทุกข์ จะมีงูเกงกองออกมาจากโถส้วม และพยายามจะกัดไข่ข้าอยู่เสมอ แต่รู้ไหมอะไรที่ทำให้ข้ารอดมาได้จนถึงทุกวันนี้ นั่นก็คือโซดาไฟ
เออ เออ ติดอะไรสงสัยใครหรือ